สวัสดีครับ วันนี้แอปอินอปอนะครับ จากเพจ VG card shop นะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับคอลัมน์รู้ก่อนใครนะครับ ในชุดของ S B T ศูนย์หนึ่ง นะครับ เอนเชนท์เวิลด์ นะ ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ ชื่อเผ่าใหม่นะเรียกว่าเป็นแก๊งมังกรแล้วกันนะ กับคนหัวเขียวนะ ก็สายการเล่นของเด็คนี้ก็จะเน้นการสนับสนุนจากพวกพ้องเนอะมีการปรับเปลี่ยนแนวการเล่นจากเดิมนะ Enchant ถ้ามาในยุคแรกๆนี่คือเป็นตัวยักษ์ตัวไซส์สามเนอะแล้วก็ค่อยถัดมาเป็นสายจิตเดือดดาลสายลูกพี่ราชันอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นสายใหม่นะ เป็นสายของภาคีมังกรสายสัมพันธ์ ในชุดนี้นะครับก็มีการ์ดออกมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แบบเนอะใครที่มีในชุด ที ดี อยู่แล้วก็จะเอาไปเสริมกันได้นะครับ มีการ์ด secret เป็นอากิโตะนะอากิโตะที่มีความสามารถ D-Share นะความสามารถของ D-Share ในการเล่นของ เอนเชนท์เวิลด์ เนี่ยก็คือจะสนับสนุนให้เพื่อนๆนะให้การ์ดในสนามที่มีความสามารถ D-Share เนี่ยจะได้รับความสามารถ D นะครับ มันจะมีคำว่า D-Share กับคำว่า D นะถ้า D ก็จะให้ได้ทุกคน D-Share คือได้รับจากคนอื่นนะแล้วก็มี keyword ใหม่อันนึงก็คือ Spiral D-Share นะครับ Spiral D-Share คือได้รับ D ของ D-Share จากการ์ดใน soul นะครับ มันก็คล้ายๆกับว่าถ้าเป็นของ Star มันก็จะเป็นอะไร Cross Knight ยาโซ มาดูกันเลยดีกว่านะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แบบนะใบแรกกันนะครับ เป็นนี่ สาม อาร์ นะ อิ่มแปร่ฮาระฮาระนะครับ ออกภาพเป็น Full Art มาเลยทีเดียวนะ ไม่มีกรอบนะครับ เป็น monster size หนึ่งพลังตี สี่พัน กัน สี่พัน นะ อิ่มจุงพุงอยู่ครบนะ มี D-Share นะครับ แล้วก็มีความสามารถดีนะ เมื่อตีได้สอง life นะ อ่า ถ้าเกิดเล่นกันทั้งสนามมี monster สามใบกับ item สี่ใบก็ตีได้สี่รอบอย่างนี้ก็ได้ในทั้งหมดแปด life ไปเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับเป็นเวทมนต์นะครับ การล่าของภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะ จ่ายเกรดหนึ่งได้ life ได้จั่วตามจำนวน D-Share เนอะในเขียนว่าพลังชีวิตหนึ่งหน่วยและจั่วตาม D-Share มันได้ทั้ง life ได้ทั้งจั่วตาม D-Share เลยนะ ต่อไปครับทลายระห่ำทาคัตสึเมะนะครับ เป็น monster size หนึ่งมี D-Share แล้วก็มี D ที่บอกว่าเมื่อตี เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบจ่าย gauge หนึ่งทำลายการ์ดที่เลือกนะครับเป็นใบเคลียร์สนาม ต่อไปครับหูไวจิเซนนะครับเป็น monster size หนึ่งตี สามพันสอง cri นะครับเมื่อการ์ดนี้เข้าสนามได้ gauge หนึ่งนะมี D-Share แล้วก็มี D ด้วยนะการ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลายจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้ ต่อไปครับเป็นเวทมนต์นะครับสายสัมพันธ์แห่งภาคีมังกรสายสัมพันธ์ มี cost คือทิ้งใบบนสุดสองใบจากกองเรา เลือกได้อย่างหนึ่งนะอย่างแรกคือได้สาม gauge และได้ life หรือว่าทำลาย monster บนสนามหนึ่งใบนะครับต่อไปครับหมัดหนักอา คาอินะนะหมัดหนักฉันจะสอนวิธีออกหมัดให้เองนะครับพลังโจมตี สามพัน มีดีได้รับ critical เพิ่มหนึ่ง ต่อไปครับภาคีมังกรสายสัมพันธ์รวมพลเป็นเวทมนต์นะครับจ่ายหนึ่ง gauge เลือกหนึ่งอย่างนะอย่างแรกคือนำ monster ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ที่มีคำว่าอากิโตะจากกองการ์ดนะหาอากิโตะครับอย่างที่สองคือนำการ์ดที่มี D-Share ที่ชื่อต่างกันจาก drop ไม่เกินสองใบกลับขึ้นมือนะจ่าย gauge หนึ่งได้การ์ดสองใบจาก drop เรานะครับต่อไปครับ Thunder Dragon Tornado เป็น Impact นะการ์ดไม้ตายนะครับไล่การ์ดนี้ได้เมื่อมี D-Share อยู่และฝ่ายตรงข้ามมีสี่ life หรือต่ำกว่า และหากเรามี D-Share Spiral นะ Spiral D-Share อยู่จะไม่ต้องจ่าย cast cost ด้วยนะการ์ดนี้ยิงสี่ life นะครับมี D-Share Spiral ยิงตรงๆกันไปเลยนะครับต่อไปครับผู้เด็ดเดี่ยวอิราเตะนะครับเป็น monster size หนึ่งนะครับตี สามพัน เมื่อการ์ดนี้ตีนะครับจนจบ turn นี้ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ใบอื่นได้รับ cri บวกหนึ่ง แล้วก็มี D-Share นะครับแล้วก็มีความสามารถดีด้วยการ์ดนี้ไม่ถูกกลับขึ้นมือและไม่สามารถถูก rest ด้วยความสามารถของคู่แข่งได้ต่อไปครับการวิวาทของมังกรหัวแข็งนะครับอันนี้เผ่าผิดเนอะเผ่าเป็นเผ่าชาร์จนะครับนำ monster เอนเชนท์เวิลด์ สองใบจากกองลง drop นะแล้วได้ gauge หนึ่งนะครับการลง drop ของ เอนเชนท์เวิลด์ ก็จะช่วยให้เราเลือกจาก drop หรือว่าใช้จาก D-Share Spiral ได้มากขึ้นนะครับต่อไปครับภาคีมังกรสายสัมพันธ์ผู้เป็นอมตะเป็นการ์ดเคาน์เตอร์หยุดตีได้ life เพิ่มตามจำนวน D-Share บนสนามฝ่ายเรานะครับได้หลาย life กันไปเลยทีเดียวนะครับต่อไปครับขวานภาคี วาย เอ็กซ์ นะครับพลังตี สามพัน มีหนึ่ง cri ตีได้แม้มีมังกรสายสัมพันธ์นะอยู่ในช่องกลางนะครับความสามารถของภาคีมังกรสายสัมพันธ์ทุกใบไม่สามารถถูกยกเลิกด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับมี D-Share และมี D ด้วยนะใน turn เราได้ power บวกสามพัน นะ เป็น power หกพัน กับไม่ถูกยกเลิกนะ ยกเลิกนี่ทุกใบเลยนะ ห้ามทุกใบนะ ต่อไปครับเป็น monster size สองนะ เล่นค่อนข้างติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าไซส์สองมันก็ต้องลงได้แค่สองช่องนะ พลังตี หกพัน นะครับ จ่าย gauge หนึ่งนะ มี D-Share นะครับ แล้วก็มีความสามารถดีเมื่อเข้าสู่สนามทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ พอลงไซส์สองได้บึ้มหนึ่งตัวลงตัวอื่นก็บึ้มนะครับ นี่ก็บึ้มกันสะเทือนเลือนลั่นฟุโตโมะนะครับต่อไปเป็นไซส์สองเหมือนกันครับ ตีสามคีครับ ตี สี่พัน กัน สี่พัน สายชิลมิโคชินะครับ เมื่อเข้าสู่สนามถ้ามี monster ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าจะได้จั่วนะครับ มี D-Share นะไม่มีดี โอเค ในภาคีก็ต้องมีพวกชิลชิลเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับ ซุ่มจู่โจมทาเทงามินะครับ ตี ห้าพัน มีหนึ่ง cri นะครับ มี D-Share แล้วก็มีดีด้วยครับ มีดีบอกว่าเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามถอด soul หนึ่งใบนะ จากการ์ดหนึ่งใบนะจ๊ะ ต่อไปครับเด็กใหม่โคยูบี้นะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสนามได้ life หนึ่งมี D-Share และมีดีที่บอกว่าการ์ดนี้ตีนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราลง drop นะครับ ใบบนสุดนะทิ้งทิ้งบนกองเป็นไซส์ศูนย์นะครับ ต่อไปครับขวานซึมุจินะตี สี่พัน นะครับ ตีได้แม้มีมังกรสายสัมพันธ์ในช่องกลางอยู่ มี D-Share นะครับ และมีดีบอกว่าเมื่อตีจ่าย gauge หนึ่งยิงหนึ่ง life นะ ถ้าตีได้หลายรอบก็จ่าย gauge ไปนะครับ ไม่ต้องใช้ Impact ในการลด life นะ ก็ใช้ทีละหนึ่งค่อยๆตอดไปเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับขวานอัศนีอากิโตะนะครับ มี Penetrate Soul Guard จ่ายสอง gauge ได้ soul หนึ่งนะครับ มี D-Share แล้วก็มีดีบอกว่าเมื่อตีได้ Double Attack นะครับทำให้ตีได้หลายรอบมากนะใบนี้เป็น Secret นะครับ มีออกมาในรูปแบบของเขาเรียกว่าอะไรนะ S Buddy Rare กับลายเซ็นด้วยเนอะมีสั่งในเว็บได้เหมือนกันนะ ลงแล้วนะครับ ต่อไปครับ ขวานอัศนีเกลียวสว่านคิงอากิโตะนะครับ มี Spiral D Share นะเป็นไซส์สามนะนำ monster ภาคีมังกรสายสัมพันธ์จากบนสนามและ drop รวมกันไม่เกินหกใบนะครับ จ่ายสอง gauge ก็เอาจาก drop อย่างเดียวหกใบเลยก็ได้นะครับ จ่าย gauge สอง gauge เท่านั้นนะ พลังป้องกัน เจ็ดพัน และตี เจ็ดพัน นะครับ มี soul guard แล้วก็มีความสามารถดีด้วยตัวเองด้วยนะครับ soul การ์ดนี้ไม่ถูกถอดด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งเนอะส่วน Spiral D-Share จะได้ความสามารถ D-Share จากใน soul เนอะก็เอาพวกพ้องเนอะมาใช้กันได้เลยนะครับ ต่อไปครับหัวไวซึมาซากิเป็นไซส์ศูนย์ตีพันกันพันคิเดียวนะครับ ความหัวไวนะมีประโยชน์เสมอแหละ call การ์ดนี้ได้เมื่อมี D-Share อยู่เท่านั้นนะครับ และการ์ดนี้เข้าสู่สนามได้ gauge และได้จั่วนะครับ มี D-Share แล้วก็ในระหว่าง turn คู่แข่งการ์ดนี้ได้รับ defense สามพัน เอามาบวก defense ให้พวกพ้องกันได้เลยนะครับ ต่อไปครับเป็นเวทมนต์นะ secret นะครับ ความสาบานของภาคีมังกรสายสัมพัน จ่ายสอง gauge ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็เลือกได้ทั้งสองอย่างเนี่ย อย่างแรก D-Share ทุกใบได้บวกหมื่นบวก cri นะครับ อย่างที่สองคือ stand การ์ดที่มี D-Share ทั้งหมดนี่ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะ stand เอามาตีได้อีกรอบ ถ้ามี monster กันเยอะๆ ก็ตีกันหมดสนาม เทียบเท่าเหมือนกับว่าเป็น Impact ไม้ตายของ Chaos เลยนี่ต้องจ่ายทั้งสี่ gauge นี่จ่ายสอง gauge ตีได้อีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ของ เอนเชนท์เวิลด์ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แบบเนอะกับมีการ์ด Secret เป็นขวานอัศนีอากิโตะนะที่แนะนำที่ใช้ร่วมกันก็เป็นกล่องของ ที ดี ชุดเริ่มก็ซื้อมาปรับแต่งกับชุดนี้ได้เลยนะครับ
Okay.
สำหรับวันนี้แอดมินโอปอกับคอลัมน์รู้ก่อนใครกับ เอนเชนท์เวิลด์ ชุด S B T ศูนย์หนึ่ง ก็ลาไปก่อนสำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามกันดูนะครับ วันนี้บ๊ายบาย